สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็เกมไหมครับ นะ แล้วก็ ไม่สบายนิดหน่อย ก็กดเพลย์ สวัสดีละกันนะฮะ สวัสดีพี่ พี่ไปนี่ กด โอเคฮะเราจะพบ เดี๋ยวเอาไปข้างนอกโอ้ยลืมแบบมดซอมบี้เลย งั้น ก่อนแบบธรรมดา ทำให้สะดวกฮะ ก็แบบ ต้องข้ามแม่น้ำข้ามไปเลยสร้างมา เพราะหาต้นไม้ขาวที่ไหนจริงๆที่ไปเกิดตรงนู้นไกลมากค่ะ แล้วก็มาเดินตรงนี้แล้วก็มีไม้พอเพียงที่จะสร้างบ้านสองชั้นแล้วก็มีกระจกแค่นี้ แล้วก็ ถือว่ารวยมากเลยค่ะ นี่ รวยมากเลย ส่วนตรงนี้ของนะคะอันนี้ก็เก็บของนิดหน่อยเก็บภาพอะไรนะคะเก็บกล่อง เก็บอะไรก็ไม่รู้นี่อะไรนะ แล้วก็ไม่ได้ เก็บไฟเก็บอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็เป็นรูปภาพ อันนี้ก็เป็นพวกเกาะนี้นะ อืม ไปเลยแล้วก็พวกไดมอนด์ อืม ที่หาจากในหลุม นะคะ หาจากในหลุมนี้เลย พี่ พี่แบบ เอาตัวรอดอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ก็ เป็นดาบ อันนี้ค่ะมันนอนโมเหาะอืม อันนี้ก็กระจก นี่มันเป็นน้ำลาวานะ ลาวา ว้าย ตก ไฟฟ้าใช่โอเคนี่ก็เป็นเตียงก็บล็อกเหล็กอะไรอย่างเงี้ย บล็อกเหล็กพี่เบียร์บ้าง แต่ก็หายไปแล้ว อันนี้พวกเอนชานนะคะนี่เป็นเวลเวลหาที่ไหน ก็ ไม่รู้ว่าอยู่ดีก็ได้เลย เย้ แบบ น้องคนเล่นเงี้ยแล้วก็เอามาโกงแล้วก็มันมาติดแบบเนี้ยเนี่ย ติดอย่างเงี้ยแล้วก็แอปเปิลทอง อันนี้เก็บทุกอย่างนะ เก็บทุกอย่าง นี่ค่ะอันนี้ก็จะเก็บแบบโอ้โหเก็บมั่วเลยนะคะที่คนแก่ที่หามาเองแล้วก็ย้อมสี สีหมดค่ะสีหมดค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรดี เหมือนว่าเราต้อง อะไรนะ เอาตัวรอดชีวิตตัวรอด ไม่สบาย อ่ะฮะ อันนี้ค่อนข้างนิดหน่อยไกลมาก พี่ไปแบบอันนั้น เนี่ย ทางเนี้ย ตรงเนี้ยพี่ก็เอ้ยจะไปด้วยหรอ อืมนั่นเดิมตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะตรงนู้นนู่นนู่นจะไม่เข้าพอดี มีเสียงรบกวนนะครับว่ากำลังเอาข้าวให้น้องกินนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นผู้โอ๊ย เจ็บอะ อะไรนะ ว้าเกือบหล่น น่าจะแคสเกมรูบอกเนี่ย แต่ก็ไม่ต้องแคสหรอกค่ะเพราะว่าแค่เกมรูบอกโมบิตัวนี้มันจะหายไป นะคะ นี่ก็ บ้านของเรานะ อันนี้พี่ก็แค่เอามาปักเล่นๆเฉย
ในเปใช่ไหม มองหาปลาเห็นแล้ว
อืม แม่
ว่าเปลี่ยนเสื้อก่อน
อย่า อืมอะไร เออหนูเนี่ย ยาที แน่ ตัวทีวี ตา น่ากดมวยลูกเฮ้ยยา